นี้คือการสอน ให้อ่านกลับ อ่านบรรทัดห้าเส้นกลับมาเป็นตัวอักษรแล้วก็กลับมาหาลำดับที่ซึ่งไม่มีในโลกนี้มีการสอนบอกว่าเวลามองตัวโน้ตแล้วจะมองหาเสียงที่เท่าไหร่ไม่มีครับมีจากหลักภาษาเสียงเพลงหรือมาจาก Neo Music Theory นี้เท่านั้นฝรั่งทำได้อย่างเดียวครับอ่านไม่ว่าจะอยู่ในคีย์ไหนก็ตามเนี่ยเจอทีโดเรมีฟาทีเป็น1โดเป็น2เรเป็น3มีเป็น4ฟาเป็น5เห็นอยู่เลยเครื่องหมาย signature 5 sharp หรือ2แฟลตเห็นอยู่เลยครับแต่มันออกเสียงไงครับเสียง1ถึง5ก็อ่านโดเรมีฟาซอน ซอนฟามีเรโด วิธีอ่านของภาษาของดนตรีสากลของฝรั่งเขาอ่านด้วยระบบ move do แต่ก็มีบางส่วนนะครับ ก็เยอะเหมือนกันแต่ไม่ค่อยจะเจอนะที่อ่านแบบวรรณยุกต์เนี่ยแบบเนี้ยแต่เขาไม่รู้หรอกว่าอ่านแบบวรรณยุกต์นี้ นะครับแล้วเขาไม่บอกวิธีอ่านไงว่าเห็นตัวโน้ตแล้วต้องหาลำดับที่ของเสียงให้เจอก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็กลับมาที่ภาษาไทยเนี่ยยากกว่าภาษาเสียงเพลงหรือกลับกันเสียงเพลงง่ายกว่าภาษาไทยครูจริงใช้หลอกเสียงง่ายกว่าการเล่นดนตรี นะฮะแล้วก็เปล่งเสียงก็ง่ายกว่า การเล่นดนตรีเยอะเลยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับ อะไรก็ยังไม่ยากเท่าท่านไม่ต้องมาบุกเบิกเหมือนผม ผู้เดินตามนะหมูเลยทางสะดวกแล้วเขาเคยไปแล้วเขาไม่พาไปหลงไหนแล้วนะเผลอๆก็สร้างเป็นถนนลอยฟ้าทางรถไฟด่วนสารพัดสารพันอ๋อ ลูกเปียวเขาตัวหนักเนี่ยตัวหนักปึงเลย เปียวเลยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกนะพ่อตัวหนักพ่อหนักลูก ท้ายมาทางท้ายแล้วบอกว่า ท่าน แค่เดินตามที่ผมบอก ใช่ไหม ท่านเดินตามในหนทางที่ง่ายกว่าใช่ไหมเดินโดยหลักภาษาเสียงเพลงหรือว่า Neo Music Theory นี้ก็แล้วแต่นะครับ